สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการกูรูแจกหุ้นเด็ด ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมติดตามชมรายการกูรูแจกหุ้นเด็ดได้เป็นประจำนะคะ ในทุกช่วงต้นเดือนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็พบกันในเดือนกันยายนแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าและแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่นั่นเองค่ะ หลังจากที่มีพระบรมราชโองการนะคะ โปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนะคะ ชุดใหม่เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ผ่านพ้นระยะเวลาของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานะคะมาประมาณกว่า 3 เดือนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้รัฐบาลชุดใหม่นะคะ เศรษฐา1ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตาของครม.เศรษฐา1กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ เราก็คงต้องมาจับตาการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งจากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็ตลาดหุ้นก็คลายความกังวลนะคะ ในเรื่องของปัจจัยการเมืองที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นดีดตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่มีความชัดเจนทางการเมืองนะคะ ได้นายกรัฐมนตรีเศรษฐามาเป็นนายกคนที่ 30 ค่ะ และหลังจากนี้ล่ะคะ จะเป็นยังไงทิศทางตลาดหุ้นนะคะ จะเคลื่อนไหวไปในลักษณะไหนนะคะ เราคงต้องมาฟังความคิดเห็นค่ะของเหล่าบรรดากูรูนะคะ แล้วก็เซียนหุ้นนะคะ ซึ่งเป็นคำแนะนำแล้วก็แนวโน้มนะคะ สำหรับตลาดหุ้นในเดือนกันยายนที่เราจะหยิบมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะกับกูรูจากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็ได้ให้คำแนะนำทยอยขายหุ้นไทยค่ะ ล็อกกำไรในช่วงราคาปรับขึ้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะ นายอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ไทม์ไลน์ของการจัดตั้งรัฐบาลต่อจากนี้ค่ะบล.ทิสโก้คาดว่าจะได้รัฐบาลใหม่ช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ ทำให้เรื่องของงบประมาณปี 67 ที่จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้มีความล่าช้าอย่างน้อย 3 เดือนค่ะ ในแง่ของผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการประเมินของศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้คาดว่าจะกระทบเศรษฐกิจราว 0.2 ถึง 0.8% ค่ะ หลักๆมาจากการใช้จ่ายภาครัฐที่ลดลงโดยเฉพาะการใช้จ่ายด้านการลงทุนนะคะ ขณะที่ในแง่ของผลกระทบต่อตลาดหุ้นค่ะ จากการศึกษาความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในช่วงปลายปี 62 ต่อเนื่องถึงต้นปี 63 ที่มีการพิจารณางบประมาณปี 63 มีความล่าช้า 5 เดือน พบว่า Set Index แกว่ง sideway down ค่ะ โดยหากไม่คำนึงถึงผลตอบแทนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงงบประมาณล่าช้าดังกล่าว Set Index ให้ผลตอบแทนติดลบ 7.5% หรือเฉลี่ยลบ 1.9% ต่อเดือนค่ะ นอกจากนี้บล.ทิสโก้ก็ยังมองนะคะว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มีความเสี่ยงแนวโน้มด้านต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ที่บวก 3.6% จากภาคการส่งออกสินค้าที่ยังคงอ่อนแอค่ะ และการใช้จ่ายภาครัฐที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากความล่าช้าของงบประมาณปี 67 เพราะฉะนั้นบล.ทิสโก้นะคะมองประมาณการกำไรของตลาดโดยรวมยังมีความเสี่ยงหั่นลงอีกทำให้ปัจจัยบวกจากการตั้งรัฐบาลไม่น่ามีน้ำหนักผลักดันให้ SET Index ทะลุ 1,600 จุดได้ง่ายๆค่ะบล.ทิสโก้นะคะก็ได้ให้มุมมองต่อตลาดหุ้นไทยนะคะมีโอกาสปรับขึ้นจำกัดค่ะจึงยังใช้กลยุทธ์การเลือกซื้อเป็นรายตัวนะคะหรือว่า selective buy ในหุ้นที่มีองค์ประกอบทั้ง 3 ข้อดังนี้นะคะก็คือ 1 แนวโน้มกำไรครึ่งหลังของปีนี้จะดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะ 2 ราคาหุ้นปัจจุบันมีอัพไซด์จากมูลค่าที่เหมาะสมตามปัจจัยพื้นฐานมากกว่า 20% และ 3 มีปัจจัยบวกในระยะสั้นอาทิการฟื้นตัวต่อเนื่องของการท่องเที่ยวการขยายตัวการบริโภคในประเทศและการกระตุ้นเศรษฐกิจเดินหน้าประเทศจากภาครัฐเป็นต้นนะคะ ซึ่งหุ้นเด่นที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้แนะนำในเดือนกันยายนนี้นะคะก็ได้แก่ BDMS Centel CP Extra DMT มีนา SISB และ TU ค่ะ ด้านแนวรับสำคัญของ Set Index เดือนนี้นะคะอยู่ที่ 1,550 ถึง 1,560 จุดค่ะและแนวต้าน ขออภัยค่ะและแนวรับต่อไปนะคะ 1,520 ถึง 1,530 จุดค่ะ ขณะที่แนวต้านสำคัญนะคะประเมินที่ 1,580 จุดแนวต้านต่อไป 1,600 ถึง 1,620 จุดตามลำดับค่ะ ต่อเนื่องกันเลยนะคะกับกูรูบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะคะประเมินครึ่งแรกของเดือนกันยายนจะดีกว่าครึ่งหลังนะคะ กรอบดัชนีแนวต้านสำคัญ 1,600 จุดแนวรับ 1,500 ถึง 1,520 จุดค่ะ นายณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดเปิดเผยถึงทิศทางการลงทุนเดือนกันยายน 2566 นะคะว่าในช่วงแรกดัชนีทั่วโลกจะยังคงแกว่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่ได้รับความคาดหวังที่ว่าเฟดน่าจะมีมติคงดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนนี้ก่อนที่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังหลังจากนั้นจาก dot plot และโทนของเฟดที่อาจจะออกมา hawkish กว่าที่ตลาดคาดการณ์ ดังนั้นประเมินครึ่งเดือนแรกของเดือนนะคะจะมีแนวโน้มที่ดัชนีปรับตัวดีกว่าครึ่งเดือนหลังค่ะประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเซ็ตจะมีแนวต้านอยู่ที่ระดับจิตวิทยา 1,600 จุดโดยมีกรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,500 ถึง 1,520 จุดค่ะ ในเชิงกลยุทธ์นะคะแนะนำให้หาจังหวะทยอยล็อก Profit ในช่วงครึ่งเดือนแรกในกลุ่มหุ้นที่แนะนำ Selective มาก่อนหน้านี้ซึ่งประเมินว่ายังเป็นช่วงที่สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกถูกประคับประคองได้อยู่ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังแนะนำให้เข้าสู่โหมด Wait and See ค่ะเพื่อป้องกันความผิดหวังที่อาจเกิดขึ้นจากการประชุม FOMC อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับผู้ต้องการเข้าลงทุนใหม่จริงๆณเวลานี้ valuation ของตลาดอยู่ในโซนเปราะบางแล้ว แนะนำโฟกัสไปยัง sector ที่ราคาและ valuation กองอยู่ในโซนล่าง โดยหากแบ่งเป็นประเภทจะได้แก่1นะคะกลุ่ม domestic ค่ะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรตามปัจจัยนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไม่มากก็น้อยได้แก่ กลุ่มสื่อและสิ่งพิมพ์ มองหุ้นที่น่าสนใจนะคะได้แก่ Plan B VGI BEC และ One ค่ะ 2. กลุ่มที่อิงกับปริมาณการค้าขายในระดับโลก ซึ่งคาดว่าจะเห็นปัญหาการ destocking ที่ ลดลงนะคะ และล่าสุดเริ่มเห็นการยืนทรงตัวได้ของตัวเลข PMI ภาคการผลิต นอกจากนี้ยังเตรียมได้รับอานิสงส์หากรัฐบาลประกาศใช้นโยบายลดราคาพลังงานจริง มองไปยังกลุ่มโลจิสติกที่ e a r n i n g ยังอยู่ในช่วงของ High Season นะคะ อาทิ Triple I III ค่ะ Leo SJWD และ Wise นะคะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะ กับกูรูของบล.เอเชียพลัสค่ะ เปิดหุ้นเด็ดเดือนกันยายนนะคะ แนะนำ JMart BJC CK BEM BBL อมตะ และ Top ค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ ก็ได้ออกบทวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนนะคะ โดยระบุว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นช่วงเยียวยา SET Index โดยที่ปัจจัยภายนอกคลุมเครือทั้งเรื่องดีและร้ายหนุนตลาดโลกผันผวนในกรอบแคบ ในส่วนของปัจจัยภายในการเมืองราบรื่น คาดครม.ชุดใหม่ทำงานเดือนนี้แม้กำไร Q2/66 ต่ำคาดแต่ฟื้นตัวชัดเจนในครึ่งปีหลังของปี 66 และปี 67 ซึ่งทุกๆปัจจัยสนับสนุนทำให้ฟันโฟลและสภาพคล่องกลับมาหนุนหุ้นไทย ลุ้นซื้อขาย PE ที่สูงขึ้นได้ เดือนกันยายนปัจจัยมีทั้งดีและร้ายด้วยปัจจัยการเมืองเริ่มผ่อนคลาย ปริมาณการซื้อขายที่สูงกว่าช่วงก่อนหน้า ช่วยหนุนเซ็ตมีโมเมนตัมปรับขึ้นต่อได้ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนเดือนกันยายนนะคะ กูรูเอเชียพลัสได้เลือกหุ้นที่มี sentiment บวกในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมือง และแนวโน้มกำไรฟื้นตัวต่อเนื่อง อย่าง JMart BJC CK BEM BBL อมตะ และหุ้นท็อปค่ะ ปิดท้ายสั้นๆกับกูรูบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะคะ ได้มีการระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ มองหุ้นเด่นเดือนกันยายนนะคะ ได้แก่ AOT CPO CPN NSL และหุ้นติดล้อค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็มีหุ้นในหลายกลุ่ม แล้วก็หลากหลาย sector นะคะ ที่กูรูทั้งหมดที่เรานำมานะคะ ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ลองไปทำการบ้านนะคะ จากข้อมูลดังกล่าวเหล่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ และนี่ก็คือรายการกูรูแจกหุ้นเด็ดนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ เดือน 9 ของปีพุทธศักราช 2566 แล้วนะคะ ขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ มีพอร์ตการลงทุนที่เขียวสดใสได้ผลตอบแทนที่ปังๆเฮงๆนะคะ วันนี้รายการกูรูแจกหุ้นเด็ด หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะ แล้วคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ หากชื่นชอบรายการของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมข่าว HOONINSIDE ได้ผลิตรายการกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันอนุภาสิริรวมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ